กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ่อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งบ้านเอ้ยอุ้ยพี่น้องว่าเป็นอะไรแน่พี่น้องเอ้ยได้ยินเสียงตอกโป๊กโป๊กเป๊กๆอยู่พี่น้อง เฮ็ดฮอดขั้นไหนแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจาก เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็พักผ่อนพี่น้องเอ้ยเฮาก็ พาน้าบ่าวไป ซื้อบานประตูพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาส่งบานประตูให้บ่ ก็มาเบิ่งนำกันซุเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ โอ้ แกะแบบพี่น้องเอ้ย อู้พ่อน้องเดือนนี่ช่วงใช้สิแฮะฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ย แกะเสื้อใส่เลยพี่น้อง เฮ็ดหยังเข้าแบบบ่บัดนี้
หัวให้คนดินก่อน
อืม
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดครัวให้อัน
ไอ้ที่มันชุด
ไต่คนดินพี่น้องเอ้ย ไต่สุกดินนั่นแหละเนาะ อืมคานก็ถือว่าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ละเอียดจบงามอยู่ดอกพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคพี่น้องเอ้ย มารีวิวคานให้เบิ่งพี่น้องมื้อนี้ หลังจากเทไปวานนี่เนาะ <laughs> พ่อน้องลำเพิ่นกะ รับอาชีพงานก่ออีกพี่น้องเอ้ยมือหนึ่ง
พอบ่แล้ว
อืม
อาตันตัวนี้
<laughs> โอ้บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่วงกบตัวนี้เนาะ บ่ใส่วงกบก็ก่อขึ้นเลยตัวนี้ ด้านหลังด้านหลังสิเป็นผาตานผาหนึ่งเนาะ โอ้
ต่อไปนำ
อืม
ปูนเฮากะยังทันได้ใช้อยู่
แม่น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  ก็เป็นการบ่เสียเวลาผู้หนึ่งก็เฮ็ดแนวหนึ่งผู้หนึ่งก็เฮ็ดแนวหนึ่งเนาะ คือเด็กๆมาจังไหนช่วยเพิ่นก็คนดินคนหยังพี่น้องเอ้ย ก่อตัวนี้ไว้ เบิ่งเฮาสิพาลิดเลาะเบิ่งคานก่อนพี่น้องเอ้ย ได้แกะแบบแกะหยังเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่าโอเคพี่น้อง ละเอียดจบงามอยู่หรอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดก็ต้องให้มีมาตรฐานคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย ไม่ว่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านก็ มันมันแก่นพี่น้องเอ้ยหรือว่ามันเหนียวทนทานเด้อพี่น้อง เวลาเฮา คันรากฐานมันดี ทุกอย่างมันก็โอเคพี่น้องเอ้ย ถ้ารากฐานบ่ดีก็คือว่าแหละพี่น้อง ฐานมันนี่เฮาต้องให้แข็งแกร่งพี่น้องเอ้ย มันจัง เวลาเฮาเฮ็ดหยังทำหยังก็แบบว่ามันก็สิง่ายพี่น้องเอ้ย ตัวนี้คือเข้าแบบใหม่เนาะพ่อน้องเดือนเนาะ
เอาแบบหลัง รอบแรกนี่ตัวนี้
อืม เข้าแบบใหม่แต่ยังไม่ทันได้เทเนาะ
เทแล้วแล้ว
โอ้ เขาเห็น ตอกปูเป่งเขาก็เดียวบ่ได้เทเขาก็เลยบ่ได้มาช่อยซ้ำกับกับพาน น้าบ่าวไปซื้อบานประตู ก็เลยยังบ่ทันได้ ก็เลยหากะมาพี่น้องเอ้ย ซื้อบานประตูกับน้าบ่าว เบิกสิลองไต่ขัวพ่อน้องเดือนนี่
ไปเลยแหละ
โอ้ โอเคแล้วโอเคแล้ว โอ้ตัวนี้คือว่าเทเรียบร้อยเนาะ ละเอียดจบงามแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เรียบร้อยแล้ว แกะแบบแกะยัง สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง <coughs> ทางนั้นคือจะเป็นผาตันแล้วก็สิได้ก่อบ่ได้ บ่ทันได้เทคานพี่น้องเอ้ย คันเทก็แม่นสิได้เทพร้อม ทับหัววงกบใหญ่พี่น้อง เนาะพ่อน้องลำ ทับหัววงกบใหญ่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิยิงยาวเลยไปใส่เบื้องนั้นเลยพี่น้องเอ้ยไปใส่ข้างนั้นเลย ก็คือว่า เทพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเรื่องบล็อกแก้วเพิ่นสิใส่บ่หรือเพิ่นบ่ใส่ก็อิงตามเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นสิใส่แต่ตามปองเยี่ยมก็ อิงตามพี่น้องเอ้ยแล้วแต่งบประมาณหรือว่าแล้วแต่ความมัก เป็นอิฐเป็นหยังเพิ่น ประมาณนี้ก็ก่อใส่พี่น้องเอ้ย เป็นดินเป็นหยังนี่ก็เพิ่นก็ค้นเขาได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย จังนั้นก็สิเต็มแหละ เทคานเอ็นไว้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ถือว่าจบ สำหรับงานคานเนาะ ก็สิได้ตามวงกบเลยต่อไปนี่พี่น้องเอ้ย ทางนั้น ถือว่าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อันนี้คือเราอยู่ทางใน เฮือนเลยทางในบ้านเพิ่นแหละพี่น้อง อืม พ่อน้องลำเพิ่นก็ ก่อพี่น้องเอ้ย ก่ออิฐด้านหลัง ตอนนี้กำลังเหน่งเปียกอยู่เนาะ เหน่งเปียกเหน่งหยังคักแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า เฮาก็บ่แม่นช่างอาชีพร้อยเนาะ <laughs> ต้องใส่เปียกน้ำแน่แหละพี่น้องเอ้ยเพื่อความละเอียดและก็จบงามพี่น้อง แม่น ว่าเพื่อความละเอียดและก็จบงามเนาะ เฮาแบบ คือว่าแหละ อิหยังก็เฮ็ดหยังก็อยากให้มันละเอียดจบงามอะไรคือว่าแหละเนาะ ถ้าบ่ได้มาตรฐานก็บ่เอาคือว่าแหละเนาะพ่อน้องลำ <laughs> เฮ็ดหยังก็อยากให้งามคือว่าแหละเนาะ อืม ก็สิแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย แม่นแหละ ไปเบิ่งอุ้ยเพิ่นแหย่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย จักได้ส่ำใดพี่น้องไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อืม แกแบบแกหยังได้ยินเสียงตอกป่งเฮาก็เรียกว่า สิเพิ่นบ่ได้เทพี่น้องเอ้ยแกก็สิเพิ่นเทแล้วเฮาก็ มาเบิ่งเพิ่นว่าเทแกะตัวนี้เทตัวนั้นแล้วแหละ ก็เลยบ่ได้ช่วยเพิ่นก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย เทคานเดียวเนาะพ่อน้องเดือน
เออใช้คาดเดียวเด้อ
เออเจ้า
แต่ว่าก็
แค่แม่น
บ่ได้
แค่แม่นหลายคานก็สิได้ช่วยเพิ่นคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเพราะมาบ่ทัน <laughs> เอออุ้ยเพิ่นก็แม่นแต่แหย่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นมันเด้อบ่มื้อนี้ อืมโธ่โอ้ยมดแดงครบเลย
บ่ได้แง่ครบก่อนเลย
อุ้ยหักกะยากมา โอ้ได้อยู่เด้อพี่น้อง ไข่มดแดงมีแต่ไข่ตึงๆเลยโอ้ย แต่แซ่บพี่น้องเอ้ย เอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่พี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วก็ไปซั่วเนาะ
แม่น
เอาไปซั่วไปก้อยพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ อาหารแซ่บบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ยไข่มดแดง
มันจะไข่ตึงๆนะพี่น้อง
อุ้ย ให้เบิ่งใกล้ๆป๊าดโธ่บักหลายพี่น้องเอ้ย เป็นแม่เป้งนำก็มีเนาะ
แม่
อืม ทางนี้ป๊าด ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยแกงใส่ปลาคอใหญ่ป๊าดโธ่พี่น้องสุดยอด อาหารชั้นเยี่ยมบ้านเฮาเลยพี่น้อง แกงไข่มดแดงใส่อันน่ะป้าน้องเดือนก็มาเบิ่งนำอีก เฮ้ย โอ้ มดแดงสิครบแล้วมัน <coughs> กินยังน่ะ โอ้ น้องเดือนมีแนวกินอีกเด้อ เฮือนเพิ่นก็คือว่า ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย ความคืบหน้าก็แบบ ไวสมควรพี่น้องแบบเฮ็ดซอยกันคนละไม้คนละมือก็ถือว่า ความคืบหน้ามันก็ คืบหน้าไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย จะได้เฮาก็อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยว่าเป็นอะไรแน่พี่น้อง ฮอดขั้นใดขั้นใดวิธีเฮ็ดจังเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดเนาะ บ่าวต่ายสิได้อัปเดตไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ถ้ามีเวียกงานหยังที่ว่า หนักหนาหรือว่า ใช้กำลังหลายเฮาก็ซอยกันพี่น้องเอ้ย คือแบบอันนี้เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเทคาน กับคานก็บ่หลายครับ ก็เลยบ่ทันได้ซอยซ้ำพี่น้องเอ้ยมาผัดเพิ่นแล้วแหละ มันน้อยพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ซอยๆกันไปพี่น้องเอ้ย
ตกเด้อตกเด้อ
โอ้ เด็กๆกะ มาไต่ขัวมาไต่สะพานพ่อน้องเดือนเลย
สบายดีป่ะลุง
เออลูกลูกไผนะฮะ ป้านิ่งโหน่
ลุงสบายดีป่ะลุง
อืม น้องหนึ่งเนี่ยนะลูกสาวของไอหลาเด้พี่น้องเอ้ย ลูกสาวของ น้องสาวน้องสาวน้องลำพี่น้องเอ้ย ก็สำเร็จไปแล้วพี่น้องเอ้ยเทคาน หอบที่เหลือก็มีแต่ตั้งวงกบ ตั้งวงกบแล้วก็สิได้ ก่อขึ้นไปสักพักหนึ่งแล้วก็สิได้ เทคานทับหัววงกบต่อเนาะ คือว่าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเลยเนาะเฮาสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดี
อืมไปเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายสิได้อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ลงมาได้ไหม
ไปแล้วพี่น้อง